สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีธนู โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย เราเริ่มมาดูกันเลยนะครับ หน้าไพ่ชาวธนูในเดือนนี้ มันก็มาเตือนคุณค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องความใจร้อนเด็ดขาด แล้วก็มีความจริงจังดุดันกับสิ่งต่างๆมากเกินไปอ่ะ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เกิดความผิดพลาด มีความผิดหวังเสียใจกับคุณได้นะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ยคุณก็เคยมีความสุขที่ดีในชีวิต กับสังคมสิ่งแวดล้อมรอบตัวของคุณอยู่นะ ซึ่งทุกอย่างมันก็เดินไปด้วยท่าทีที่เงียบสงบ มีความระมัดระวังในการวางตัวแล้วก็การแสดงออกต่างๆระหว่างกันเอาไว้อะ มันจึงทำให้คุณและสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถเดินหน้ากันมาได้เป็นอย่างดีอยู่นะ หรือกลับกันน่ะ คุณอาจจะไม่ได้ใจร้อนหรือว่าทำอะไรที่มันรุนแรงเกินไปก็ได้นะครับ แต่เป็นการที่คุณเริ่มรู้สึกถึงปัญหาบางอย่างที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นมา แล้วคุณก็ไม่นิ่งนอนใจปล่อยผ่านมันไปไง ก็เลยเร่งรีบในการลุกไปจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะ เพื่อที่จะรักษาความมั่นคงในชีวิตกับสิ่งต่างๆให้มันยังคงปกติสุขกันได้ต่อไปนะครับ โดยคุณจะยึดหลักการของการให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆที่ไม่ดีลงไปนะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า โดยไม่ไปยึดติดกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าจะมีความคิดเครียดกังวลหลงเหลือในใจคุณอยู่บ้างนะ แต่ก็ขอให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็การร่วมมือที่ดีจากผู้อื่น ซึ่งก็ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยกลับมาดีแล้วก็มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋อและบางท่านน่ะอาจจะมีการตั้งครรภ์ตั้งท้อง มีบุตรขึ้นมาแบบกระทันหันในช่วงนี้กันก็ได้นะ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เราดูสถานการณ์ด้านการงานกันบ้างครับ ในเรื่องการงานเนี่ยจริงๆแล้วพื้นฐานก็ยังดีอยู่นะ คุณก็มีภาระหน้าที่มีสิ่งที่คุณต้องทำอยู่ของคุณอยู่แล้วอ่ะแต่คุณต้องระวังเรื่องความใจร้อนในการเร่งรีบที่จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยหรือเป้าหมายของคุณมันเกิดขึ้นจริงเร็วๆนะครับเนี่ยคุณควรจะอดทนแล้วก็รอคอยกับมันให้ได้สักนิดนึงอ่ะเพราะว่าคุณก็มีพันธะมีบ่วงบางอย่างที่ผูกคุณเนี่ยให้ต้องอยู่ทำกับมันไปก่อนนะครับคุณก็ต้องรอจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะในการเดินหน้าสู่เป้าหมายที่คุณต้องการอย่างแท้จริงอ่ะอืมทีนี้ดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าการที่คุณต้องมารอติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณต้องทำอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่สามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณน่ะอาจจะเกิดจากการที่คุณมีความคิดกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าไปกับมันอยู่ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่าจะเป็นภาระหน้าที่ของคุณที่ต้องอยู่ดูแลจัดการกับมันค่อนข้างเยอะทำให้คุณไม่กล้าเสี่ยงนะแต่สุดท้ายแล้วไพ่ก็มาบอกนะครับว่าคุณควรจะมีความมั่นใจแล้วก็เลือกตัดสินใจทำสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไปเลยอ่ะถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ต้องการกับมันจริงๆอ่ะก็อย่าไปกลัวมากนะครับแต่ยังไงก็ขอให้คุณดูสิ่งต่างๆบนความเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องเอาไว้ด้วยนะ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ ด้านการเงินเนี่ยก็มีคำเตือนเกิดขึ้นมานะครับว่า คุณจะมีความผิดพลาดเสียหายไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ในเรื่องการเงินนะแต่ยังดีตรงที่ว่าคุณก็เห็นถึงช่องโหว่แล้วก็จุดอ่อนบางอย่างของสิ่งที่เกิดขึ้นนะคุณรู้ว่าควรจะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตรงไหนอยู่อ่ะเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับคุณก็เร่งรีบในการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ทำสิ่งที่มันจะสามารถรักษาผลประโยชน์ทางการเงินให้กับคุณต่อไปเหมือนเดิมอยู่นะครับหรือบางทีอาจจะพบว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ดีพอหรือว่าคุณภาพมันยังไม่ดีเท่าที่ควรไงคุณก็เลยถูกต่อต้านถูกขัดขวางจากคนอื่นนะครับตรงนี้ก็ขอให้คุณแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงให้มันถูกจุดเอาไว้นะ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้เขาก็มาบอกว่าถ้าหากช่วงนี้คุณกำลังคิดผิดหวังเสียใจแล้วก็ท้อแท้ห่อเหี่ยวอยู่อ่ะคุณก็ควรจะหยุดพักแล้วก็ไปมองหาอะไรใหม่ๆที่มันจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ช่วยผลักดันให้คุณเนี่ยได้มีไฟในการลุกมาเดินหน้ากับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยหันมาสร้างกำลังใจแล้วก็ปลุกไฟในตัวคุณที่มันแห้งเหี่ยวเกินไปสักหน่อยในช่วงนี้นะ ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ชาวธนูที่มีคนรักคู่ครองแล้วหรือว่ามีแฟนคบหาดูใจกันแล้วเนี่ยพื้นฐานของคุณก็ยังรักใคร่มั่นคงกันดีอยู่นะแต่ว่าคุณจะรู้สึกถึงปัญหาบางอย่างที่มันยังไม่เติมเต็มยังไม่มากพอเท่าที่คุณต้องการอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะครับเนี่ยชาริออตก็บอกว่าคุณน่ะจะลุกมาแก้ไขแล้วก็ควบคุมจัดการให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงดีอยู่แล้วก็มีความมั่นคงกันต่อไปให้ได้นะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่ามีปัญหาอะไรกันแล้วเนี่ยคุณก็จะพยายามทำสิ่งที่มันจะรักษาความรักให้มั่นคงต่อไปได้อะยังไม่อยากสูญเสียมันไปนะครับ อืมทีนี้ดูเราเคยกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับว่าหากคุณมีความทุ่มเทจริงจังและก็พยายามมากพอในการควบคุมแก้ไขความรักมันกลับมาดีเนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นอย่างที่คุณต้องการนะเนี่ยคุณจะได้มีความสุขสมหวังที่ดีขึ้นจากปัญหาต่างๆที่คุณไม่ชอบใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทธนูเนี่ยดูก็มีแนวโน้มที่ดีมากเลยนะ เพราะคุณจะพบเจอความรักที่ดีจากการเดินทางไกลไปในต่างถิ่นต่างแดนนะ ซึ่งมันก็จะชักนำความรักที่ดีที่น่าหลงใหลเข้าสู่ตัวคุณได้นะครับหรือถ้าหากว่าคุณกำลังมองมองใครอยู่เนี่ยในช่วงนี้มันจะมีการคิดตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะที่จะเริ่มเดินหน้าให้ความสัมพันธ์มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะ หลังจากที่ได้มีการคิดทบทวนไตร่ตรองกันดีแล้วแล้วก็พบว่านี่แหละเป็นความรักที่ใช่แล้วก็สามารถมอบความสุขให้กับคุณได้จริงๆนะครับก็ขอให้ชาวธนูพบเจอสิ่งดีๆตามหน้าไพ่ชุดนี้นะ อืมทีนี้มาดูเราขึ้นกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าในช่วงนี้คุณควรจะคิดดีทำดี แล้วก็แสดงออกแต่สิ่งดีมีความร่าเริงแจ่มใสออกไปไว้ก่อนนะ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวช่วยหนุนนำให้คุณน่ะดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็สามารถชักนำความรักจากใครบางคนเข้าสู่ตัวคุณได้ง่ายขึ้นนะครับ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ยโดยพื้นฐานหน้าไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะก็มีร่างกายที่แข็งแรงดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันรุนแรงมากหรอกนะ ที่ต้องระวังเนี่ยก็คงเป็นเรื่องความคิดมากกังวลมีความเครียดกับสิ่งต่างๆมากเกินไปนะครับหรือถ้าหากว่าจะเคยมีปัญหาเจ็บป่วยอะไรกันมาแล้วแล้วก็คุณก็จะสามารถแก้ไขแล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาตัวเองให้กลับมาหายได้อย่างปกตินะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีธนูนะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ